ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชีวิตมีเรื่องราวดีๆ มีปาฏิหาริย์ มีสิ่งมหัศจรรย์ มีบรรยากาศใหม่ๆ มีทรัพย์สินเงินทองกำลังจะหมุนเข้ามา อาชีพการงานก็กำลังจะดีขึ้น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกื้อกูลหนุนส่งให้ท่านได้รับโอกาสดีๆนะครับ ซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้าง ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูได้ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าเส้นทางดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีเส้นทางเป็นอย่างใด ดวงของท่านดีหรือไม่ดี การงานการเงินความรัก ปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีที่น่าพอใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักรวมทั้งบรรยากาศดีๆด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในจุดที่ควรระวัง ก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับ เริ่มต้นจากทาโรต์ใบที่หนึ่งเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับ เรื่องของครอบครัวเด็กๆลูกหลาน วันนี้ก็มี อะไรดีๆนะครับ ความเป็นอยู่พร้อมหน้าพร้อมตามีการแนะนำแนวทางชี้แนะ ทั้งหลายทั้งปวงซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ท่านรักและห่วงใยไม่ว่าจะเป็นลูกหลานของท่านบริวารของท่านนะครับ เป็นการเติมเต็มคุณค่าความหมายชีวิตที่ดีเพื่อสร้างอนาคตต่อไปด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นสี่ไม้เท้านะครับ เรื่องของการงาน พี่น้องชาววันอาทิตย์สำหรับท่านที่กำลังรอคอยงานอยู่นะครับท่านมีแนวโน้มที่จะได้งานทำในช่วงเวลานี้การสมัครสอบการสมัครงานการสัมภาษณ์งานมีแนวโน้มที่จะผ่านเกณฑ์ในการที่จะเข้าไปสู่กระบวนการของการทำงานการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้นรวมทั้งคนที่ทำงานประจำก็มีแนวโน้มที่ดีในการที่จะพัฒนาหน้าที่การงานของท่านให้มีความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับส่วนเส้นทางของการเงินก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับส่วนความรักก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีสำหรับการที่จะทำความเข้าใจเรียนรู้ซึ่งกันและการพัฒนาความรักให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น The World นะครับพี่น้องชาววัน อาทิตย์ยังมีโอกาสที่จะได้พบกับบรรยากาศดีๆการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจชีวิตมี สิ่งใหม่ๆหมุนเข้ามานะครับรวมทั้งการงานการเงินความรักที่จะดีเข้ามาด้วยในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับท่านที่รอคอยบรรยากาศใหม่ๆรอคอยโอกาสดีๆท่านจะได้รับในสิ่งที่ท่านรอคอยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น Tower นะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับแม้ว่าเส้นทางดวงดีมากๆแต่ว่าการเดินทางการที่จะไปไหนมาไหนการทำอะไรก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังไม่ประมาทควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะว่าเส้นทางของการพลิกเปลี่ยน ความไม่แน่นอนก็อาจจะพลิกผันเกิดขึ้นมาแบบรวดเร็วโดยที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ก็อาจจะเกิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับชาววันอาทิตย์ครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้เส้นทางของการงานการเงินและความรักอยู่ในช่วงเวลาที่ดีรวมทั้งลูกหลานบริวารมีโอกาสใหม่ๆที่จะสร้างสิ่งที่ดีๆเติมเต็มเข้ามานะครับใครที่รอคอยโอกาสจะมีแนวโน้มที่จะสมหวังมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเงินหรือว่าทิศทางความรักทั้งหลายด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ต้องระมัดระวังควรดำเนินชีวิตด้วยความ ไม่ประมาทควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีเรื่องราวที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นมาด้วยนะครับฝากไว้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้มี ขุมทรัพย์มีโชคลาภมหาศาลมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากๆกำลังจะหมุนเข้ามานะครับรวมทั้งการเดินทางการพลิกชีวิตไปสู่จุดที่มีความมั่นคงต่อไปนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น Wheel of Fortune นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้โชคใหญ่กำลังจะมานะครับใครที่รอคอยโอกาสรอคอยการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับมีแนวโน้มที่จะได้รับ หรือไม่ท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรคก่อนหน้านี้นะครับช่วงนี้ก็จะดีขึ้นเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่นคงได้การงานก็จะเริ่มดีขึ้นพลิกเปลี่ยนชีวิตได้น่าอัศจรรย์รวมทั้งเส้นทางของการเงินท่านก็มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆเข้ามานะครับเป็นการยกชีวิตขึ้นมาจากจุดที่ไม่ดีจากจุดวิกฤตไปสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็น อัศวินถ้วยนะครับพี่น้องชาว วันจันทร์นะครับวันนี้ก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบในการที่จะทำอะไรอยู่บ้างนะครับบางเรื่องบางอย่างที่รอคอยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นชาริออตนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้เส้นทางของการเดินทางมีเข้ามานะครับบางคนก็จะเดินทางออกต่างจังหวัดไปเรียนต่อไปศึกษาเพิ่มเติมไปทำกิจกรรมหรือว่าสร้างโอกาสตัวเองเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในวงจรชีวิตของท่านเพื่ออนาคตที่ให้มีความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นราชาไม้เท้านะครับผู้ใหญ่ให้โอกาสให้โชคให้ลาภให้คำแนะนำให้แนวทางให้การงานให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงดีมากๆนะครับในเส้นทางของการงานการเงินมีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตไปสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นแบบน่าอัศจรรย์ใครที่รอคอยโอกาสคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆจะผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็จะได้พบโอกาสใหม่ๆพลิกชีวิตได้นะครับฟื้นฟูไปสู่จุดที่มีความมั่นคงต่อไปการงานดีขึ้นการเงินดีมากๆความรักอาจจะยังต้องรอบ้างนะครับเพราะว่าเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงหมุนเข้ามานะครับอาจจะมีการเดินทางเพื่อเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานเข้ามาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเส้นทางชีวิตดีมากๆมีโชคมีลาภมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีมากในช่วงนี้นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภ เส้นทางดีๆของชีวิตมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้เริ่มมี ทิศทางของการสร้างโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับแต่อย่างไรจุดที่อาจจะมีปัญหาก็มีเรื่องของความขัดแย้งต้องระมัดระวังในการพบปะกับผู้คนด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง ชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสามไม้เท้านะครับพี่น้องชาววันอังคารครับวันนี้มีโอกาสในการที่จะสร้างอะไรใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการติดต่องานการทำสัญญาการเจรจาตกลงธุรกิจใหม่ๆเริ่มเปิดกว้างขึ้นมานะครับท่านจะมีการขยายโอกาสสร้างโอกาสของตัวเองเพื่อให้เกิดงานเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีต่อไปในอนาคตเส้นทางของการเงินก็จะดีนะครับใครที่รอคอยโอกาสของการเงินก็จะมีเงินหมุนเข้ามาไม่ว่าจะจาก ผลประกอบการกำไรค่าตอบแทนตรงนั้นตรงนี้หรือว่าการลงทุนใหม่ๆเข้ามาด้วยในช่วงนี้ความรักก็อยู่ในช่วงเวลาที่จะทำความเข้าใจกันได้เข้าใจกันได้ในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นห้า ไม้เท้านะครับพี่น้องชาววันอังคารนะครับแม้ว่าดวงดีในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารนะครับแต่อย่างไรก็ต้องระวังข้อผิดพลาดหรือไม่ก็อาจจะเป็นความขัดแย้งด้วยนะครับใจเย็นๆมีเหตุมีผลดีกว่านะครับป้องกันข้อผิดพลาดเหล่านี้เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นเด็กถือเหรียญนะครับเป็นเรื่องของลูกหลานบริวารนะครับวันนี้อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายดูแลลูกหลานนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนใดก็ตามท่านทำแล้วมีความสุขก็ทำได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นสตริงนะครับวันนี้ความรู้ความสามารถความเข้มแข็งประสบการณ์ชีวิต จะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จทิศทางแนวทางชีวิตที่ดีๆของท่านโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันอังคารนะครับอาจจะต้องรับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นแก้ไขปัญหาสร้างอะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ซึ่งก็ทำได้ดีมากๆด้วยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของการงานการเงินความรักยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีทิศทางแนวทางโอกาสต่างๆขยายสร้างแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะครับเป็นการก้าวหน้าไปสู่จุดที่จะมีความมั่นคงอย่างน้อยก็อีกหนึ่งช่วงหนึ่งระดับในการที่จะพัฒนาตัวเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมีจุดที่ควรระวังความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่พอใจซึ่งกันและกันวันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับส่วนประเด็นของเรื่องครอบครัวลูกหลานบริวารนะครับก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินเข้ามานะครับซึ่งท่านก็ทำด้วยความพอใจทำแล้วมีความสุขก็คงจะไม่เป็นไรนะครับวันนี้ทิศทางแนวทางสุภาพสตรีชาววันอังคารอาจจะต้องรับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำในการสร้างอะไรใหม่ๆแก้ไขปัญหาซึ่งท่านก็ทำได้ดีมากๆด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้อาจจะมีเรื่องของลูกหลานบริวารต้องแก้ไขนะครับพฤติกรรมบ้างอะไรบ้างนะครับเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นข้อปลีกย่อยในชีวิตประจำวันด้วยนะครับมีเรื่องต้องตัดสินใจมีเรื่องต้องหงุดหงิดรำคาญนะครับแต่อย่างไรก็ตามโอกาส สิ่งดีๆก็ยังมีเหมือนกันนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสี่ถ้วยนะครับวันนี้อาจจะพอใจหรือไม่พอใจขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะครับบางเรื่องสิ่งที่ท่านรอคอยอาจจะได้มานิดเดียวนะครับไม่สมกับความรู้สึกที่ท่านต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับก็ขึ้นอยู่กับมุมมองขึ้นอยู่กับทัศนคติว่าท่านจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่ได้มาหรือว่าท่านจะรู้สึกแย่ๆกับสิ่งที่ท่านยังไม่ได้รับนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือดาบนะครับเรื่องของพฤติกรรมลูกหลานบริวารคนที่ท่านต้องรับผิดชอบวันนี้ก็คงจะมีเรื่องต้องแก้ไขต้องจัดการอยู่ในส่วนหนึ่งนะครับก็ขอให้ใจเย็นๆในการแก้ไขเรื่องของลูกๆนั้นหลานของท่านด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็นราชินีดาบนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับเรื่องต้องตัดสินใจปัญหาต้องแก้ไขเหล่านี้ยังเป็นยังเป็นวงจรชีวิตของชาววันพุธที่จะต้องดูแลจัดการแก้ไขอยู่นะครับก็ขอให้มีเหตุมีผลใจเย็นๆในการที่จะสร้างโอกาสแก้ไขเรื่องข้อ บกพร่องอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นสองไม้เท้านะครับโอกาสดีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานนะครับใครที่รอคอยงานอยู่จะมีโอกาสจะสมหวังเรื่องของตำแหน่งงานเรื่องของบรรยากาศใหม่ๆก็จะดีขึ้นหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของอาชีพเสริมที่ตามเข้ามาเพิ่มความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับคนที่ ทำงานส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะได้สร้างงานใหม่ๆนะครับการเจรจาการทำธุรกิจต่างๆก็จะดีขึ้นรายรับก็จะหมุนเข้ามาในช่วงเวลานี้มีรายได้ดีขึ้นส่วนประเด็นของความรักก็อยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้อาจจะเป็นวันที่รู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับมีเรื่องต้องแก้ไขอารมณ์หงุดหงิดรำคาญตรงนั้นตรงนี้มีเหตุการณ์ที่จะต้องจัดการบ่อยๆนะครับมีปัญหาเข้ามาอยู่เรื่อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับขึ้นอยู่กับมุมมองขึ้นอยู่แนวคิดขึ้นอยู่กับวิธีการที่ท่านจะจัดการปัญหาทั้งหลายทั้งปวงนะครับส่วนโอกาสต่างๆดีขึ้นเรื่องของการงานก็จะมีงานเข้ามาตลอดไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานจรงานฟรีแลนซ์หรือไม่ก็เป็นอาชีพเสริมที่สร้างความมั่นคงต่อไป การเงินก็จะมีรายรับเข้ามาน่าพอใจอยู่ด้วยเช่นเดียวกันกับเรื่องของความรักก็จะเติมเต็มเข้ามาสำหรับท่านที่รอคอยความรักนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้เรื่องของกิจกรรมเรื่องของการเรียนรู้การปฏิบัติการยกระดับผู้ใหญ่ให้โอกาสให้การสนับสนุนให้แนวทางทิศทางที่ดีก็จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทำให้ท่านเติบโตก้าวหน้ามั่นคงต่อไปและผ่านอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงหรือว่าข้อควรระวังมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นพระสังฆราชนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการทำกิจกรรมดีๆนะครับเพื่อยกระดับพัฒนาตัวเองเพื่อชุมชนเพื่อสังคมเพื่อสร้างสิ่งดีๆเข้ามาในช่วงเวลานี้รวมทั้งการเรียนรู้บทบาทของตัวเองพัฒนาตัวเองได้นะครับท่านมีโอกาสดีในการที่จะได้เข้าใจเส้นทางชีวิตรวมทั้งผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้ข้อคิดให้แนวทางที่ดีๆท่านก็จะผ่านพ้นอุปสรรคได้เดินหน้าต่อไปได้สู่ความสำเร็จนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นอัศวินเหรียญนะครับเส้นทางของการเงินยังมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีสำหรับท่านที่รอคอยเงินจะสมหวังถึงจะไม่เยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีเงินก้อนนี้ก็จะทำให้ท่านได้จับจ่ายใช้สอยได้สบายๆนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเจ็ดไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสการงานวันนี้มีการแข่งขันหรือว่ามีข้อ มีข้อเปรียบเทียบมีกฎเกณฑ์กติกาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดียังมีโอกาสที่จะเป็นผู้ประสบผลสำเร็จเพราะว่าผู้ใหญ่หนุนหลังให้โอกาสมีการคัดเลือกมีกฎมีเกณฑ์การงานที่ดีแล้วท่านก็จะได้รับความสำเร็จในส่วนนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีว่าเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็นเจ็ดดาบนะครับข้อควรระวังวันนี้พี่น้องชาววันพฤหัสบดีอาจจะเจอ คนบางคนที่เข้ามาสร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายความเสียหายให้กับตัวท่านด้วยนะครับก็ฝากไว้ใจเย็นๆหนักแน่นมีเหตุมีผลในการรับมือกับคนที่เข้ามาทำความรู้สึกแย่ๆให้กับเราในวันนี้นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวัน พฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานแม้ว่าจะมีการแข่งขันมีกฎเกณฑ์มีกติกามีการคัดเลือกเข้ามาท่านมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมมีโอกาสดีๆในการที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองและก็ก้าวพ้นจากปัญหาทั้งหลายทั้งปวงได้การเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับความรักยังต้องรอนะครับวันนี้สิ่งที่ควรระวังคือเรื่องของคนที่จะมาสร้างปัญหาให้ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นการเงินหรือว่าทำให้เสียหายต่างๆก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ก็มีเรื่องที่ ท่านสามารถแก้ไขปัญหาได้ก้าวพ้นจากอุปสรรคได้นะครับมีความมั่นคงต่อไปแต่ว่าอาจจะมีจุดบางจุดสำหรับท่านสุภาพสตรีชาววันศุกร์นะครับที่ควรระวังรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งกันก่อนนะครับเป็น แปดถ้วยนะครับแปดถ้วยคือโอกาสดีสำหรับชาววันศุกร์ทั่วๆไปนะครับท่านอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องวุ่นๆเจอเรื่องแย่ๆในช่วงเวลาก่อนหน้านี้วันนี้มีโอกาสดีในการที่จะก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานคนที่รอคอยงานคนที่มีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการงานวันนี้แก้ไขได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้ก็จะมี ความเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นชัดเจนขึ้นมีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้ใครที่รอคอยงานจะมีงานเข้ามาในช่วงนี้เรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรายรับหรือว่าค่าตอบแทนตรงนู้นตรงนี้แก้ไขปัญหาของการเงินได้ความรักก็มีโอกาสในการที่จะ ผ่านพ้นอุปสรรคนะครับความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทกันหรือว่าความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็จะมีโอกาสในการคลี่คลายได้ในช่วงเวลานี้รวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับก็มีโอกาสดีในการที่จะได้รับการดูแลรักษาสำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นราชินีพระจันทร์นะครับวันนี้สุภาพสตรีชาววันศุกร์โดดเด่นมากนะครับในการที่จะทำงานท่ามกลางสายตาคนเยอะๆนะครับทำงานด้านสื่อด้านการประชาสัมพันธ์งานเพื่อความบันเทิงงานศิลปะทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้จะเป็นจุดเด่นจุดแข็งของสุภาพสตรีชาววันศุกร์นะครับแต่ว่าจุดที่มีปัญหาก็คือเรื่องของความเครียดความกังวลเวลาที่อยู่คนเดียวก็อาจจะมีปัญหาความเครียดกลับเข้ามาเล่นงานนะครับรวมทั้งเรื่องของความรักยังยังต้องพิสูจน์ตัวเองยังต้องพิจารณาให้ดีๆอาจจะเจอปัญหาความรักยัง ยังไม่ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความขัดแย้งได้ในช่วงนี้นะครับก็ต้องใจเย็นๆรอโอกาสและก็พิจารณาให้ดีๆด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นอัศวินไม้เท้างานเติบโตมั่นคงก้าวหน้าขึ้นคนที่รอคอยตำแหน่งงานก็จะมีความสมหวังคนที่ทำงานประจำก็จะก้าวหน้าขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางไปทำงานใหม่ๆเข้ามาเพื่อสร้างอนาคตที่ดีต่อไปนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางหรือว่าข้อแนะนำสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็นห้า เหรียญนะครับวันนี้ยังมีเรื่องของรายจ่ายแม้ว่าเส้นทางของการงานการเงินของท่านดีเยี่ยมนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามวันนี้รายจ่ายรออยู่เยอะนะครับก็ต้องบริหารเงินของท่านด้วยเพื่อให้เกิดความมั่นคงหรือว่ามี ค่าใช้จ่ายเข้ามาแล้วเราก็จะสามารถจัดการได้นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของท่านสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักรวมทั้งเรื่องของสุขภาพนะครับใครที่รอคอยโอกาสคนที่เจอปัญหาก็จะได้รับการแก้ไขผ่านพ้นอุปสรรคจนกระทั่งได้พบสิ่งที่ดีๆด้วยส่วนสุภาพสตรีชาววันศุกร์อาจจะมีจุดเด่นอยู่ที่การสร้างงานสร้างอาชีพการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ความบันเทิงทั้งหลายทั้งปวงวันนี้มีจุดดีมากๆนะครับเป็นจุดแข็งเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าจุดที่อ่อนจุดที่อาจจะเป็นยังปัญหานะก็คือเรื่องของความเครียดความกังวลความหวาดกลัวหรือไม่ความรักที่ยังไม่ค่อยสมหวังอาจจะมีปัญหาตรงจุดนั้นจุดนี้อยู่นะครับก็ฝากไว้มีโอกาสดีในการที่จะก้าวพ้นปัญหาเหมือนกันนะครับใจเย็นรอคอยมีความก้าวหน้ามั่นคงต่อไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีอีกจุดหนึ่งคือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบเยอะๆนะครับก็ฝากไว้ระมัดระวังบริหารการเงินด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้เป็นโอกาสดีของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับรวมทั้งงานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับมีการศึกษาเรียนรู้เข้าใจแนวทางชีวิตได้ชัดเจนขึ้นมีบุญวาสนาด้วยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสองเหรียญวันนี้รายจ่ายรายรับนะครับเข้ามามีรายรับแต่ก็มีรายจ่ายนะครับก็ต้องจัดการบริหารให้เกิดความพอเหมาะสมควรนะครับไม่ใช่รับมาขนาดนี้แต่จ่ายไปเยอะๆก็จะเกิดปัญหาได้นะครับต้องวางแผนนิดหนึ่งในเรื่องของการเงินประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นหกไม้เท้า เรื่องของการงานวันนี้มีโอกาสดีสำหรับคนที่รอคอยงานหรือไม่คนที่ทำงานประจำนะครับท่านมีแนวโน้มที่ดีที่จะพัฒนางานได้งานเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นคนที่สอบเพื่อที่จะเรียนต่อเพื่อที่จะเข้าทำงานท่านก็สามารถที่จะผ่านกฎเกณฑ์มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามานะครับวันนี้การเงินก็จะดีตามมาด้วยนะครับรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจส่วนความรักก็เรียนรู้เข้าใจกันได้นะครับมีโอกาสดีสำหรับเรื่องของความรักนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นฤาษีนะครับเป็นนักบวชเป็นผู้ที่จุดแสงสว่างให้สำหรับคนที่มีปัญหามีอุปสรรคเจอความมืดมัวนะครับตัดสินใจอะไรไม่ได้เรียนรู้พัฒนาจากจุดนั้นได้นะครับบางคนก็จะสร้างบุญกุศลสวดมนต์ภาวนาสร้างกิจกรรมดีๆเพื่อที่ท่านจะได้เข้าใจแล้วก็ยกระดับพัฒนาตัวเองนะครับมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นก้าวหน้ามั่นคงทางด้านนี้ขึ้นมารวมทั้งมีโอกาสของการสร้างบุญกุศลผลบุญกุศลจะส่งให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญวาสนาก็จะตามมาช่วยเหลือเกื้อกูลให้ท่านได้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมา ดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นแปดเหรียญนะครับวันนี้มีโชคลาภมาจากอาชีพเสริมอาชีพพิเศษนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของการพัฒนาการที่ดีที่น่าพอใจการเรียนรู้เข้าใจบทบาทการแผ่เมตตาการสร้างบุญกุศลสวดมนต์ภาวนาเหล่านี้จะเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งในวงจรชีวิตของชาววันเสาร์เพื่อให้ท่านพัฒนาตัวเองจะได้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปได้วันนี้การงานเริ่มดีขึ้นการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นด้วยรวมทั้งโอกาสของความรักจะสมหวังทิศทางแนวทางโชคลาภวันนี้มีอาชีพเสริมอาชีพอิสระอาชีพที่ทำด้วยความรู้ความสามารถจะเป็นที่มาของรายได้ของการเงินของท่านในวันนี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่ความสำเร็จความมั่นคงความก้าวหน้ารุ่งเรืองและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ